เออ
ขอโทษเลย
ไปตามไอ้นุกซะแล้วไง
จะมานะ เล่นก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปที่อื่นก็ได้เล่น
หิวเหรอ หิวเหรอหึหิว
น่าจะหิวจริงแหละพี่น่าจะเป็น วิ
ให้อีก
โหด
Thank you.
โหดโหดมา
ชั้นสองอะ
ชั้นสอง
ชั้นสามนะ
เฮ้ยเข้ามาตัวนี้ หน้าผมชั้นสอง
เออรอฟอร์ดอยู่ สวย
มีตัวนึงครับ
ทำ
ทำไมเซนเซ
โดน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 
มีหลายคนเป็นชื่อนี้แน่ๆเลย
ทำ หมดปะ แต่คนหนึ่ง
อ่า คนหนึ่งครับ
ไอ้นุกเข้ามายังอ่ะ
รู้
มันไปไม่ได้อยู่ไกล
โอเคนั่นเลยคน
อันนะอันนะอันนะ อันนะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงใครมา
บอดบอด
หมดแล้วนะข้างในนี้หมดแล้วนะ มันไม่พอมือว่ะ
รอแม่งเลย
นั่นนะ
รอให้รอแม่งเลย
เฮ้ย เรากูก่อนไหนมาล่ะ มึงไปล่อมาแล้วเหรอ
ใจเย็นพี่รอ
คือจะตาท้ายไม่เอาแล้ว โดนอย่างเดียว
รอแม่งเลย นี่กูตั้งใจสุด บอกเลย นอกจากเพื่อนมันมาแล้วรวบหลัง กูก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เดี๋ยวแผนไม่ชัวร์ดิ
รอแม่งให้
เฮ้ยหมาจรว่ะเพื่อน นี่มันด่ามึงเลยนะ ตบหน้าเมฆเพื่อนกูเลยเนี่ย
จะด่าทำไม
มันด่ามึงหมาจรอ่ะเห็นอยู่
แล้วใครเขาขับเครื่องบินมาเนี่ยไอ้เหี้ย
Help!
อ้าว
<laughs>
เรือเผลอนะ
โคตรโยนเลยแม่งเอ้ย
โคตรรั่วเลย ก็กูหันขึ้นไปมองเครื่องบินไหนเหี้ย
โอ้
เป็น
แม่งกูสามเมมเมมไม่สัตว์
ก็จบแล้วกลายเป็นมอสตู้บิน
ใคร
ตัดฟ้านะ ไปเลย ไปเลยไม่ต้องเบ้า โดดปะ อุ้ยไอ้เหี้ยข้างนอกมี โหเกือบเข้ามาหน่อยพี่เข้ามาหน่อยนะ ข้างนอกมาอีก โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครพี่ใจกล้า ได้เกิดได้เกิดได้เกิดอยู่พี่ได้เกิดอยู่
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ย
มาลง ดูเขาพี่ไม่ต้องกลัวผมไปช่วยพี่ได้
อย่าให้ฉันตายไปเถิดหนอ
น่าจะน่าจะใช่นะ ไม่กลัวพี่สู้เขา
นี่เป็นคำขอของคนเป็นไฟ
ต้องเล่นไอ้สัตว์
สวยพี่
ไอ้ขอโทษ
แบบพี่พันห้าร้อยกำลังร่อนไปพี่
โหเยอะมากอ่ะ
เหมือนมีคนโดนระเบิด เนี่ย
พี่ลงไปมันตาย
เหลือสองตัวแล้วน้ำ เหมือนมีคนโดนระเบิดคนหนึ่งอ่ะ เออนั่นไงไอตัวโดนระเบิดอยู่ข้างหน้า
นี่ไง
เอากูมาทำไม
มันน่าจะชุบปะไม่ชุบ
มันอยู่มุมไหนบ้างอ่ะพี่ตอนนี้
ไม่รู้เลยว่ะเยอะมากอะ
นอกลงเหลี่ยมนอกกับจะลงเหลี่ยมบ้านนัดอะลงเหลี่ยมไอ้นั่นอะ ไอ้หกหลังอะยิงฟรี ไปนัดดันไปหน้าบ้านแล้ว
อยู่ด้านล่าง
เออ
หน้าผม
หมดนะเอ้า
โอ้ไม่ต้อง
เอาเฟลอีกแล้วเฮีย
มึงลงมาช่วยกูจริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ย
พี่พี่มัน มันไม่นกอ่ะ
สิบจานสอง
เฮ้ยมันนอนไอแอมสเน็กพี่โน
ปาเน็ต
ไปขับเครื่องบินอีกแล้ว
โหเหม็นจัด
เนี่ยกูบอกแล้วในโพลมันมีเครื่องบินเพื่อน มันรั่ว ไอ้เหี้ย
อุ้ย
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ไหวพี่
โอ้โอ้โอ้อ้าว้า
รอเลยพี่ไฮไลท์ติ๊กต็อก
เอ้ยมึงเคลียร์ตัวหลังได้มึงพิวเลยมึงพิวเลย
เครื่องบิน
กลัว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  อ้าขอโทษ
ว้า ไอโพยิงแม่งเลย
อ้า
ยังไงก็ตาย
ขอโทษ
พี่มาแล้ว
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับพี่ ฮัลโหลครับพี่
ไปดักวิก มันเหลือสามคนแต่มันไม่กล้ายัดกูว่าไง
อืม
พี่โอ๊ต เดี๋ยว
โอ้ย
ว้า
เหลือตัวเดียว
อะไรติ๊ก
เกือบโดนกูดิ
พี่อู๊ด